สวัสดี FC นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3ของงวดวันที่ 16 กุมภานะคะ จะมาลงชุด2ตัวล่างให้แล้วเมื่องวดที่แล้วลงไปก็เข้าตัวรอง ใช้7สำนัก รุ่นนี้ก็ใช้7สำนักเหมือนกันนะคะ เห็นกันเนาะ7สำนัก เดี๋ยวแอดจะบอกชื่อเพราะว่านี่ อันนี้7สำนักงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าชุดรองไปเนาะ2992เพราะว่าชุดเด่นมันมีแค่4ชุด ชุดรอง ชน5สำนัก มันหลุดไป2สำนักค่ะเมื่องวดที่แล้ววันนี้ก็มาใหม่ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราก็เอามา เหมือนกันค่ะ ก็มี แอดกลมเกตนุชปกเขียวสั่งมาล่าง เห็นกันไม่เอ่ยเดี๋ยวจะขยายตั้งหน่อยเนาะ มันจะมองชัดก่อน โฟกัสไม่กล้องแอด แล้วก็แอดกริดแอดคม นานาเทพบรรลือ รามอินทรา ก็รวม7สำนักเหมือนงวดที่แล้วนะคะ แล้วแอดก็จับชนให้เนาะ เดี๋ยวแอดจะเขียนเนาะชนกัน รุ่นนี้ชนเด่นกันแค่2ชุดเองค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็รู้เนาะเอามาจากไหน จะได้ ไปดูเราเอาตามข้อมูลของเซียนหวยที่ให้เลยนะคะเนี่ยนะ ค่อยๆลากให้ดูเนาะ7สำนักนะคะ แอดก็จะเขียนเมื่องวดที่แล้วมันหลุดไป2สำนักมาชุดรอง16 กุมภานะคะ66ค่ะ เด่น2ตัวล่าง จาก7สำนัก ให้ชนกัน นะคะ จะใช้ ชน6สำนักนะคะ 6สำนัก เด่นสุดเลยค่ะ ชนกันที่ 73 28ค่ะ2ชุดนะคะ หลุดสำนักหนึ่งนะ ถ้าหลุดสำนักหนึ่งมา6สำนักน่าจะ7สำนักสำนักดังๆนะคะที่เอามาให้เนี่ย ต่อมาชน5สำนักเมื่องวดที่แล้วชน5สำนักเข้านะคะ5สำนัก คือหลุด2สำนัก เห็นกันไหมเอ่ยเห็นเนาะเดี๋ยวจะเลื่อนให้เนาะแอดก็จะเขียนก่อนเนาะ ชน5สำนักที่06 27 84 05 36และ38ค่ะ5สำนักถ้าหลุด7สำนักถ้าหลุด2สำนักเหมือนงวดที่แล้วก็จะ มาใน1 2 3 4 5 6ชุดเนี่ยแหละค่ะ6ชุดนะคะ ชุดรองนะคะ6ชุด ชุดเด่น2ชุดค่ะ แล้วเราก็จะเอาชุดกันทุนมาให้เนาะ คือชน4สำนัก ชน4สำนักเพื่อนๆก็หาเด่นมาดึงเอาแล้วจะเล่นเป็นกันทุนเนาะแต่คิดว่าไม่หลุด เหมือนงวดที่แล้วอ่ะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เข้าอ่ะสำหรับพวกอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยไปดูสถิติในเฟซในอะไรได้นะคะเพราะว่าเข้าบ่อยเข้ามากกว่าหลุดอ่ะพูดง่ายๆเข้ามากกว่าหลุด แอดก็เอาเลือกอาจารย์เจ๋งๆมาเลยเนี่ยมาจับชนให้เนาะ ก็ ชน4สำนัก ก็มี94 39แล้วก็07 08 68เพื่อนๆคงเห็นเนาะเดี๋ยวเลื่อนนิดนึง68แล้วก็04อันนี้คือ หลุด3สำนักนะคะ ก็6ชุดนะคะ เอาแบบ แน่นอนมาเลยนะเนี่ยคือไม่หลุดเลยให้อีกด้วยกันทุนน่ะให้เอาชน3สำนักแล้วแต่คนชอบเนาะ แต่มันไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ไอ้ชน3เนี่ยแต่แอดก็จะวางไว้ให้เนาะ ชน3สำนักคือหลุดครึ่งเลย 50% เลย ครึ่งต่อข้อนอ่ะ กันทุนเลยจริงๆเลยเนี้ยหลุดยากมาก57ก็จะได้57นะคะ96 59 19และ17จาก7สำนักนะคะ ไม่หลุดแน่นอน2ตัวล่างอยู่ในนี้แน่นอน เพราะคงจะไม่หลุดพร้อมกันจนหมดทั้ง7สำนักแล้วค่ะ3สำนักเนี่ยหลุดไปแล้ว4สำนักนะคะก็จะต้องมาเนี่ยแต่คิดว่าคงไม่หลุดจะอยู่ในประมาณ3 step เนี้ย ถ้าเก่งจริงเลยหลุดแค่1สำนักเนี่ยก็แค่2ชุดเองนะคะ7 7 3กับ28เดี๋ยวแอดจะ รู้สึกแอดจะมีแต้มนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะ แต้ม ว่าเขียนไว้อีกแต้ม อ๋อไม่ เดี๋ยวนะคะแอดเอาแต้มไปไว้ไหนอีกแล้วดูสินะเราว่าเราวางแต้มไว้แล้ว เจอแล้วเจอแล้ว แต้มล่างนะคะจาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9สำนักนะคะ แอดจะวางแต้มเนาะวางให้ เด่นแต้ม2ตัวล่าง เดี๋ยวเขียนเอาสีแดงเขียนเนาะเน้นๆให้เลย เด่นแต้ม2ตัว ล่าง จาก9สำนัก เน้นกันไปอีกรอบหนึ่งเลย จาก9สำนักนะคะ2ตัวล่าง ชนกัน8สำนัก ชน8สำนักเลยนะคะ04ค่ะชนกันที่04อันนี้เขียนไปเลยชน8ชน7สำนักก็ที่9ค่ะ เพื่อนๆก็ไปดูเองเนาะ ชน6สำนักก็มี3 5 7ค่ะ ก็เพื่อนๆก็เอาแต้มไปดึงชุดเด่นเอาเนาะ ถ้าเกิด0มาเนี่ยก็28เลยเนี่ยชุดเด่นเลยเนี่ย ถ้าแต้มเด่น8สำนักชนนะ28เลย เนี่ยชนแต้มเด่นหมดเลยค่ะ73ก็เหมือนกัน ก็แต้ม0หมดเลย น่าลุ้นนะ2ตัวล่างงวดเนี้ย2ชุดเนี่ย2ชุดเด่นนะ แล้วถ้าจะเล่นตัวกันก็เอาแต้มไปดึงเอาเนาะคิดว่าหลุดยากนะแต้มนะจาก9สำนักเนี่ย เพื่อนๆก็ลอง7เนี่ย27เนี่ยแต้มรองเนี่ย แต้ม9ดูเอาเนอะ อันนี้ก็เหมือนกันแต้ม9 3 3 6 เพื่อนๆก็ นี่ ตัวกันแต้ม ตัวกันชนแต้มเด่นก็เพื่อนๆก็พิจารณาเอาเนาะ ตัวกันชนแต้มเด่นน่ะ แต้มเด่นแต้มรองน่ะ ก็เล่นเป็นชุดกันทุนกันไป โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดค่อยๆเลื่อนให้ดูเนาะ2ตัวล่างจาก7สำนักนะคะ ชนกันเด่น2ชุด73กับ28ไปกลับเองเนาะแอดไม่ได้ปักหลักเนาะแถมชนแต้มเด่นด้วยนะคะแต้มเด่น0กับ4เด่น2ตัวล่าง แล้วก็ตัวรอง6ชุด ตัวกัน ให้2ครั้งเลย ก็เพื่อนๆก็เอาแต้มไปดึงเอาเนาะจะได้เล่น ลดต้นทุนให้ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แอดบ้างนะคะ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาคอมเมนต์บางทีแอดก็ไม่ได้เข้าไปอ่านก็ขอโทษนะคะแต่ก็มีเวลาก็จะอ่านเพราะแอดก็ต้องทำงานเนาะแต่ก็เอามาลงให้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวอ่านเจอถ้ามีคอมเมนต์ก็จะตอบนะตอบช้าอย่าโกรธกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีรับวันวาเลนไทน์นะคะแต่2ตัวงวดนี้แอดบอกเลยว่าน่าลุ้นมากค่ะ2ชุดเด่นเนี่ยค่ะ น่าลุ้นสุดเลย73กับ28นะคะ ก็สวัสดีค่ะ FC โชคดีนะคะ